สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้อยู่ในเล่มที่39บทที่10นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยช่วยพ่อตอนที่5นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ นะครับรู้สึกว่าเหมือนจะงอกเงยกันมาเยอะแยะเหลือเกินนะครับสำหรับโอ้โหแต่ละบรรดานะครับแต่ละเล่มเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรสำหรับเราไปเรื่อยๆนะครับเมื่อยก็หยุดนะครับนะเมื่อยเราก็หยุดนะแต่ช่วงนี้ไม่เมื่อยเราก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่บอกให้ทำ playlist เนี่ยผมขออภัยในช่วงนี้คือแบบโอ้โหวุ่นๆจริงๆก็เลย playlist เนี่ย อาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะเนื่องจากผมช่วงนี้เร่งคลิปอยู่นะครับไม่ได้เร่งคลิปดิคือแบบว่าพยายามทำคลิปเนี่ยให้ตรงเป้าหมายนะครับหรือว่าเยอะเท่าเป้าหมายที่ผมเคยทำยังไงก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ ประตูวิเวกโดนชิงไปแล้วได้ยินคำพูดของหุ่นยวนเทียนเนี่ยผู้สูงวัยผอมแห้ง3คนนั้นเนี่ยหน้าบึ๋งนะครับโอ้โหหน้าบึ้งทันใดหนึ่งในนั้นเนี่ยตะคอกดุอย่างเหลืออด หุ่นยวนเทียนพวกเราใช้เวลาหลายปีกว่าจะฝึกปือประตูวิเวก4บาสำเร็จ เจ้าถึงกับทำหายในเวลาอันสั้นเช่นนี้ หุ่นยวนเทียนเนี่ยทำหน้ากระอักกระอ่วมในใจเนี่ยคุกรุ่นด้วยเพลิงโทสะ เขานึกไม่ถึงแค่ย่ามใจเนี่ยเล็กน้อยกลับทำให้เสี่ยวเหยียนเร็งเห็นโอกาส ค่ายกลที่พวกเขาเนี่ยจัดวางอยู่นี้เป็นค่ายกลที่ขึ้นชื่อด้านความโหดทมิฬ บนทวีปนะครับมัดฉิมในอดีต จัดตั้งประกูวิเวกนะครับ4ทิศ ก็สามารถบุกเบิกแดนแห่งนิพพานผู้กล้าเนี่ยนะครับหรือผู้แข่งกล้าคนใดตกสู่แดนนี้ต่อให้เป็นเทพยุทธ7ดาวหรือกระทั่ง8ดาวก็ต้องถูกกลิ่นอายมรณะ รุมล้อมแน่นหนาและค่อยๆแตกดับในท้ายที่สุด ค่ายกลนี้หากสำแดงออกอย่างราบรื่นจะทำให้กองทัพพันธมิตร ประสบกับหายนะขั้นมหาปารัยอย่างแน่นอนแต่ใครก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ตาลปัตรในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ เจ้าเด็กนั่นบรรลุเขตแดนปรมาตมันแล้วข้าเองก็นึกไม่ถึงว่ามันเนี่ยจะเสาะหาค้นพบศิราวิญญาณที่ข้าซ่อนไว้ในประตูวิเวกได้เร็วปานนี้นำซ้ำยังรบรอยวิญญาณของข้าด้วยหุ่นยวนเทียนเนี่ยกัดฟันกอกกล่าวด้วยความเจ็บใจเหลือทน ตอนนี้ทำอย่างไรพลังชีวิตในร่างของพวกเราเหลือไม่มากแล้ว ถ้าลงมือตอนนี้พลังชีวิตที่สะสมไว้จะถูกเผาผลาญจนหมดสิ้น อย่างน้อยต้องหยุดพักระยะหนึ่งถึงจะฟื้นฟูได้ และถ้าระเบิดศึกใหญ่อีกในช่วงนี้เนี่ย พวกเราก็จะออกโรงไม่ได้แล้วผู้สูงวัยผอมแห้งอีกคนเนี่ยถลึงตาใส่นะครับหุ่นยวนเทียนด้วยความโมโหก่อนหันไปกล่าวกับอีก2คน ค่าตอบแทนจ่ายไปแล้วย่อมไม่อาจสูญเปล่าสำแดงค่ายกลไปก่อน พยายาม สร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุด ขอเพียงตระกูลกู่เราตระกูลหุ่นนะไม่ใช่ตระกูลกู่ตระกูลหุ่นเราเนี่ยร่วงรู้ที่ตั้งของถ้ำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้ และเปิดมันได้ประมุขตระกูลก็สามารถขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลในตำนาน ถึงตอนนั้นใครจะชุบชีวิตพวกเราก็ไม่ใช่เรื่องยาก ผู้สูงวัยผอมแห้งสีหน้านะครับมองค้ำคนหนึ่งเนี่ยคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งจึงกล่าวออกมา พอฟังสองคนที่เหลือเนี่ยผงกศีรษะเรื่องราวถึงขั้นนี้ดูเหมือนไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว หุนหยวนเทียนยังไม่รีบเข้าประจำที่รู้อย่างนี้ตอนแรกไม่น่าให้เจ้าเนี่ยออกโรงช่วยหุนเฟิ่งก่อน แล้วเป็นอย่างไรช่วยคนไม่สำเร็จกลับทำให้เสียงานอีก ถ้าไม่ใช่เพราะมีตำแหน่งนะครับเท่ากันเนี่ยเราผู้เฒ่าจะลงมือฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้เลย นะครับผู้สูงวัยสีหน้าหมองคล้ำคนนั้นเนี่ยหันมาตะคอกหุนหยวนเทียน คล้ายทราบว่าตนเองเนี่ยกระทำผิดพลาดใหญ่หลวงหุนหยวนเทียนเนี่ยแม้สีหน้าแบบ เขาเรียกว่าหงอหงำนะครับ กลับมีได้ต่อล้อต่อเถียงเพียงหมุนตัวปาดร่างเนี่ยไปโผล่ขึ้นอีกฟากหนึ่ง ไอมรณะหนาแน่นโหมทะลักจากอุ้งมือออกไปเชื่อมต่อประตูวิเวกบานนั้น พันความมืดนะครับผืนหนึ่งเนี่ยชี้คุ้มนะครับเทือกเขาทั้งผืนกลิ่นอายเนี่ยแห่งความตายกัดกร่อนพลังชีวิตทั้งมวลภายในนั้น เสี่ยวเหยียนรอให้จับเจ้าได้ก่อนเราผู้เฒ่าจะทำให้เจ้าเนี่ยต้องร้องขอความตายเลยทีเดียว ไอมรณะท่วมท้นล้นฟ้าแผ่พุ่งจากนะครับร่างของหุ่นยวนเทียนเนี่ยพร้อมกับแววดุร้ายอำมหิตฉายชัดบนใบหน้า กลิ่นอายมรณะแผ่กระจายท่วมนะครับแบบว่าท่วนทั่วเลย กองทัพพันธมิตรก็มารวมตัวกันในยามนี้แหงนหน้ามองไอดำที่โดยรอบด้วยสายตาเราแมดระวังพวกเขาเนี่ยรู้สึกได้ว่ากลิ่นอายมรณะเหล่านี้กำลังแทรกซึมเข้าสู่ทุกอนูของร่างกาย การแทรกซึม ลักษณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะใช้ปราณยุทธหรือพลังจิตวิญญาณก็มิอาจยับยั้งต้านทานได้ นี่คือค่ายกลแดนแห่งนิพพานที่โด่งดังในอดีตนึกไม่ถึงตระกูลหุ่นเนี่ยจะสำแดงออกมาได้ เหรยอิงเหยียนจิ้นและผู้แข็งกล้าตระกูลกู่มองดูไอดำที่นะครับ อวนเขาเรียกว่าอวนคุ้งนภาด้วยสีหน้าเครียดจัด รู้สึกนะครับในใจคอไม่ดีหากเป็นเช่นนี้ต่อไปแม้ผู้แข็งกล้าระดับยอดสุดอย่างพวกเขานะครับต้านทานได้แต่ผู้แข็งกล้าที่พลังฝีมือด้อยกว่าจะถูกโจมตีอย่างหนักและความเสียหายที่ร้ายแรงปานนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งนะครับที่พวกเขาเนี่ยแบกรับไม่ไหว ต้องรีบตีฝ่าออกไปโดยเร็วที่สุด กูเหลียนเนี่ยนะครับราชันพยับหมอกกล่าวขึ้นด้วยสีหน้าแบบตึงเครียดคู่ก่อนเนี่ยเขาถูกผู้แข่งกล้าตระกูลหุ่นที่มีฝีมือเนี่ยถึงระดับเทพยุทธ7ดาว2คนลุม โอ้โหเขาเรียกว่ากระนาบการต่อสู้ดูเดือดถึงขั้นสถานฟ้าสะเทือนดินส่วนผู้แข่งกล้าตระกูลหุ่น3คนที่พลังฝีมือไร่เลี่ยนะครับกับ4เทวมารตระกูลหุ่นนั้น กูเรียนะครับกลับไม่เคยได้ยินชื่อเสียงมาก่อนชัดเจนว่าคนเหล่านี้คือขุมกำลังที่ตระกูลหุ่นซ่องสุมไว้ในช่วงหลายปีมานี้และขุมกำลังเหล่านี้ยังแข็งแกร่งกว่าตระกูลกูมาก วันนี้ถ้าไม่เพราะจับมือกับตระกูลเหยียนตระกูลเหลยและภาคีวังเวหน ลำพังแค่พละกำลังของตระกูลกู่ตระกูลเดียวเกรงว่าคงยากจะต่อกรตระกูลหุ่นจริง ยากตรงนี้เนี่ยถูกสร้างเป็นห้วงมิติมรณะแล้วหนำซ้ำกลิ่นอายมรณะเหล่านี้สามารถปิดกั้นการสำรวจของจิตวิญญาณหากผีผามตีฝ่ากลับจะยิ่งสูญเสียพละกำลังของฝ่ายเราเร็วขึ้นเหยียนจิ้นกล่าวนะครับเสียงขรึม แต่อยู่ที่นี่ต่อไปก็เคราะห์ร้ายมากกว่าดี กูเต้านะครับหนึ่งในสามเซียนตระกูลกูเนี่ยกล่าวได้รอยยิ้มคืด ดูเหมือนตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะตกสู่สภาวะรุกไม่อาจ เขาเรียกว่าลุกไม่อาจรุกถอยไม่อาจถอยคือแบบ รุกไม่อาจลุกถอยไม่อาจ เอาแล้วนะครับเจอแบบคำแบบวกๆแล้วเอาใหม่ take สอง take สอง take สามนะไม่ใช่ดิ รุกไม่อาจลุกถอยไม่อาจถอยแล้วนะครับนะ <laughs> มี take ด้วยมี take ไปเริ่มต่อ ประมุขตระกูลหยวนนะประมุขเขาเรียกว่านะครับ ประมุขตระกูลกู่นะครับแต่ประมุขกู่หยวน กู่ขุนเทียนตี้เนี่ยพัวพันไว้ใครจะออกโรงอาจจะลำบาก เทพีหัวหรินนะครับของตระกูลเหยียนเนี่ยกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดลมหายใจของนางเนี่ยไม่สม่ำเสมอชัดเจนว่าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ทุกคนนะครับต่างนิ่งสงัดใครก็คาดคิดนะคือแบบ คาดคิดไม่ถึงสถานการณ์เป็นต่อในตอนแรกกลับจะ กลับตาลปัตรเช่นนี้ฟิวฟิวขณะทุกคนเนี่ยอับจนหนทางในกลิ่นอายมรณะนะครับที่อวนฟุ้งเนี่ย ด้วยโดยรอบจู่ๆมีเสียงท้ารมเบาหวิวนะครับ แว่วดังตามด้วย หอกดำอาบรังสีพิฆาตรุนแรงพุ่งยิงมารอบทิศ การจู่โจมกระทันหันทำให้ ทัพพันธมิตรเนี่ยกรหนเล็กน้อย บนหอกดำนะครับเหล่านั้นเนี่ยเอิบอาบด้วยรังสีพิฆาตรุนแรงด้วยเหตุนี้แม้แต่เกาะปานยุทธยังไม่ ก่อประโยชน์นะครับมากนักผู้แข่งกล้าบางคนเนี่ยถูกหอกดำเจาะทะลุร่างก่อนล้มร่วงนะครับลงสู่พื้นกลายเป็นโครงกระดูกขาวโพลนกองหนึ่งในพริบตาไอดำไปในสายร่องรอยขึ้นจาก ซากกระดูกหน้าตายนัก เห็นฝ่ายกองทัพพันธมิตรเนี่ยตกเป็นฝ่ายตั้งรับพวกเหรยอิ่งเนี่ยสีหน้าเครียดจัดเพราะว่าขณะที่พวกเขาเนี่ยเตรียมตัวจะบุกฝ่าออกจากแดนแห่งนิพพานมีกลิ่นอายมรณะด้านหน้าเนี่ยจู่ๆผันผวนรุนแรงตามด้วยประตูนะครับยักษ์สีดำเนี่ยบานหนึ่งปรากฏแก่สายตา อย่าลงมือนี่ข้าเอง และเห็นสิ่งที่เหมือนประตูยักษ์นะครับสามบานก่อนหน้านี้เนี่ยทุกประการฝ่ายพันธมิตรตกใจสุดขีดแต่ไม่ทันรอพวกเขาจะสำแดงท่าโจมตีเสียงคุ้นเคยนะครับหรือคุ้นหูเนี่ยเสียงหนึ่งกับถ่ายทอดจากประตูยักษ์บานนั้นเซียวเหยียน ได้ยินเสียงนี้พวกเหลยอิ่งเนี่ยดีใจใหญ่แหงนมองด้านประตูนะครับยักษ์สีดำตรงนั้นเนี่ยมีเงาร่างหนุ่มแน่นสายหนึ่งปรากฏว่าเป็นเสี่ยวเหยียน ตามข้ามาแดนแห่งนิพพานนี้ลี้ลับพิสดารก็จริงแต่ประตูวิเวกที่พวกมันใช้จัดตั้งค่ายกลกับถูกฆ่ารักเนี่ยมาบานหนึ่งฉะนั้นค่ายกลไม่สมบูรณ์เต็มร้อย พวกเราจะตีฝ่าออกไปทางทิศ ที่นะครับเป็นจุดอ่อนนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยมองลงมาที่กลุ่มของผู้แข่งกล้า ของเขาเรียกว่าทัพพันธมิตรด้านล่างกล่าวเสียงแบบเครียดขรึม พอฟังนะครับพวกเหลยอิ่งเนี่ยพลันตื่นเต้นริ่งโรดแต่สถานการณ์ฉุระหุบเนี่ยนะครับชุลมุนไม่มีเวลาสอบถามรายละเอียดฝ่ามือเนี่ยพอโบกผู้แข็งกล้ากลุ่มใหญ่ก็ทะยานนะครับขึ้นฟ้าทันที ไป เสี่ยวเหยียนเนี่ยตวาดห้วนคำหนึ่งนะครับตามด้วยดีดนิ้วประตูวิเวกบานยักษ์ใต้ร่างก็รอยลิ่วออกไปปกคลุมน่านฟ้านะครับของกองทัพใหญ่พลังดูดแผ่นะครับเนี่ยแผ่พุ่งออกกลิ่นอายมรณะใดก็ตามที่เข้าใกล้ทัพพันธมิตรจะถูกสูบเข้าไปทั้งหมดสิ้น ปราศจากการกัดกร่อนของกลิ่นอายมรณะ ทัพพันธมิตรรู้สึกได้ว่าความกดดันลดฮวบปานยุทธในกายที่ไหลเวียนเอื่อยเฉื่อยในตอนแรกก็เริ่มคืนสู่ปกติอย่างรวดเร็วเจ้าหนุ่มนี่นับว่ามีฝีมืออยู่บ้าง แม้แต่ประตูวิเวกยังฉกมาได้ นะครับแรเห็นฉากนี้เลยอิ่งนะครับและเหยียนจิ้นเนี่ยและพวกกูเหรียญเนี่ยนะ นึกดีใจนะครับไม่หายที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยชิงประตูวิเวกมาได้บานหนึ่งไม่เช่นนั้นเนี่ยหากค่ายกลจัดตั้งเสร็จสมบูรณ์ทัพพันธมิตรต้องประสบกับนะครับ การโจมตีอย่างหนักหน่วงแน่นอนเพิ่งทราบว่า ในอดีตก็มีเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับองค์กรหรือกลุ่มอิทธิพลต่างๆถูกค่ายกลชนิดนี้เนี่ยเข็นฆ่าร้างบางไม่น้อยฟิวฟิวฟิว ขณะทัพพันธมิตรเนี่ยเหินปาดไปที่แดนแห่งนิพพานผู้แข่งกล้าตระกูลหุ่นคายสังเกตได้กลิ่นอายมรณะที่ นะครับเขาเรียกว่าอวนฟุ้งนะครับพระสุธาอากาศโหมทะลักออกสุดท้ายกลายเป็นหัตถ์มรณะขนาดใหญ่หลายหมื่นฟุตข้างหนึ่ง ตบฟาดลงมาที่กองทัพพันธมิตรเต็มเหนียว เสี่ยวเหยียนปาดล่างไปปรากฏขึ้นกลางหาวเสี่ยวอี้โผล่พวดบนไร เนื่องจากจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเนี่ยเข้าสู่เขตแดนปรมาตมันแล้ว กลิ่นอายของเสี่ยวอี้จึงทวีความน่ากลัวเวลานี้มันเนี่ยแข็งแกร่งกว่า เพลิงมารบัวพิสุทธิ์เมื่อครั้งที่อยู่ในห้วงมิติเพลิงมารไม่รู้กี่เท่า ปู เสี่ยวอี้อ้าปากเป่าพวดเพลิงมารบัวพิสุทธิ์มหาศาลฉีกพุ่งออกไป ปะทะกับหัดยักษ์ข้างนั้นพันเสียงฉี่ฉี่ที่ค่อนข้างบาดหูดังขึ้นในห้วงพระสุธาอากาศ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเนี่ยฟุ้งตลบโห ขณะเสี่ยวอี้ยับยั้งหัดยักษ์นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยเร่งสลับท่ามือเงาร่างมโหฬารปรากฏขึ้นนะครับคุ้มกายอีกครั้ง ปากเนี่ยพออ้าขึ้นเสียงจิตวิญญาณสถานฟ้าแปรเปลี่ยนเป็น พายุมรสุมม้วนตลบออกอย่างบ้าคลั่งและภายใต้คลื่นเสียงจิตวิญญาณโจมตีระดับนี้กลิ่นอายมรณะเหล่านั้นถูกซัดกระจัดกระจายจากนั้นห้วงมิติมืดมนผืนหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้นเบื้องหน้าไม่ไกลจากกองทัพพันธมิตร ด้านหลังปราการไร้สภาพนั้นคายมีเงาร่างสายหนึ่งรอยตัวอยู่เพ่งดูดีๆปรากฏว่าเป็น ขุนหยวนเทียน ประมุขเหลยอิ่งประมุขเหลียนจิ้นลงมือพร้อมกันทลายห้วงมิติผืนนี้ แรเห็นนะครับเงาร่างสายนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนร้องบอกทันที พอฟังพวกเหลยอิ่งนะครับพยักหน้าโดยไม่รีรอ พันปานยุทธเนี่ยทารักทลาย ท่าโจมตีสุดสะพรึงปะทุออกในบันดล กาดกระหน่ำบนปราการผืนนั้นภายใต้สีหน้านะครับผกผันรุนแรงของหุนหยวนเทียนเปี้ยง เผชิญกับการปะทุพลังงานโจมตีของผู้แข่งกล้าระดับยอดสุดหลายคนปราการไร้สภาพนั้นสั่นคลอนงอนแงส่งเสียงนะครับคืดคา ราวกับต้านทานไม่อยู่สุดท้ายหนึ่งเสียงก้องกังวานแตกทลายป่นปี้ ปราการไร้สภาพสลายไป กลิ่นอายมรณะปกคลุมพระสุธาอากาศจางหายอย่างว่องไวแสงอาทิตย์อบอุ่นนะครับอบอุ่นเนี่ยสาดส่องลงมาอีกค่าพวด ขณะแดนแห่งนิพพานแตกทลายผู้สูงวัยผอมแห้ง3คนบนฟ้าเนี่ย สีหน้านะครับขาววาบกระอักเลือดคำหนึ่ง ความหม่นมัวคำเรียกว่ามนมัวขมวง มนมัวนะครับถึงขีดสุดผุดขึ้นในดวงตาพวกเขาเนี่ยตระหนักชัด แผนสร้างความเสียหายแก่กองทัพพันธมิตรวันนี้เกงจะตายก่อนวัยอันควร ต้องบอกว่าไหนๆก็ไอ้นั่นแหละต่อแม่งเลยแล้วกันนะครับทีแรกว่าจะจบไม่จบเลยต่อเดี๋ยว แสงแดดอุ่นๆนะครับเทซูลงมาจากฟากฟ้าปานน้ำตก และ ภายใต้แสงแดดแผ่จ้านะครับ เรียกว่าแผดจ้ากลิ่นอายมรณะที่อบคุ้มนะครับโดยรอบก็สูญสลายอย่างรวดเร็วรอเมื่อนะครับกระจัดกระจายไปสิ้นพวกเหลยอิ่งค่อยถอนหายใจโล่งอกกวาดตาสำรวจรอบทิศตำแหน่งของพวกเขาเนี่ยยังคงอยู่ในเทือกเขาจังเทียนเพียงแต่ภายใต้เทือกเขาตอนนี้พลังชีวิตกึ่งหนึ่งอันตรธานชัดเจนว่าถูกกลิ่นอายมรณะก่อนหน้านี้เนี่ยกัดก่อนแทบหมดสิ้น บนท้องฟ้าไม่ไกลจาก ทัพพันธมิตรผู้แข่งกล้าตระกูลหุนยืนเกลื่อนแววตาดุก้าวราวกับจับจ้องศัตรูแต่ผู้แข่งกล้าระดับสูงบางคนในจำนวนนั้นกลับมีสีหน้าตึงเครียดอยู่บ้างชัดเจนว่าคาดคิดไม่ถึง สุดยอดค่ายกลถึงกับไม่อาจสร้างหายนะแก่ฝ่ายตรงข้าม เกิดอะไรขึ้นแดนแห่งนิพพานไฉนถูกตีแตกง่ายดายเช่นนี้ เพิงอนันตากือนาคีน่าเครียดเช่นกันหันควับไปทางพวกหุ่นยวนเทียน สี่คนเนี่ยพางตะคอกถาม นะครับ เห็นเพลิงอนันตากือนาคีบันดาลโทสะพวกหุ่นยวนเทียนสี่คนเนี่ยได้แต่ยิ้มเจือนๆผู้สูงวัยนะครับสีหน้าแบบมองค้ำคนนั้นเนี่ยรีรอเล็กน้อยก่อนกล่าวตามจริงประตูวิเวกหุ่นยวนเทียนถูกเสี่ยวเหยียนชิงไปทำให้ค่ายกลไม่สมบูรณ์เสี่ยวเหยียนเนี่ยอาศัยคุณสมบัติของประตูวิเวกมาคุ้มกันพวกพ้องจากนั้นประสานกำลังโจมตีตำแหน่งค่ายกลของหุ่นยวนเทียน บัดซบของสำคัญเช่นนี้กลับปล่อยให้ผู้อื่นเนี่ยชิงไปเก็บเจ้าไว้ยังมีประโยชน์อันใดพอฟังเนี่ยเพลิงอนันตากือนักคีเนี่ยดวงตาแบบหูวาวโรดจ้องนะครับ หุ่นยวนเทียนอย่างเหี้ยมเกียมฝ่ามือเนี่ยตบเปี้ยงหัวอากาศพังพินาศ ลมฝ่ามือเพลิงดำเนี่ยสายซัดบนร่างหุ่นยนต์เทียงปลายสาย ปานสายฟ้าแลบนะครับทำให้ฝ่ายหลังเนี่ยถึงกับบอบช้ำอยู่ก่อนแล้วยิ่งโรยลาโรยแรงกว่าเดิมทำนองว่า โดนแล้วโดนอีกโดนซ้ำโดนซากโดนไม่มีวันหยุดวันหย่อนอะไรประมาณนี้แหละนะครับนะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ นะจ๊ะ